ต้นขึ้น อาหลังหมูทองได้ครองบอลอยู่ในกรอบของตัวเองแทงบอลขึ้นไปทางกราบซ้ายบอลออก อาหลังหมูทองได้บอล เล่นสั้น ว่ายังไงครับเบอร์เจ็ดส่งขึ้นไป คืนแล้วก็ยิง ประตูผ่านโอ้ โก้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  เป็นไปได้ยังไงครับโอ้โห หนองจานกุดกี่ขึ้นนำอาลังหมูทองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์พี่พีวิ่งไปเปลี่ยนสกอร์ ไอ้ฝั่งนี้นำเลขหนึ่งไปลาดสนามไปเลย ลาดสนามไปตอนนี้ยังไม่ที่เบอร์เจ็ดว่าไงยังได้บอลอยู่บอลไหลไปทางกราบซ้ายอาลังหมูทองตัดบอลออกข้างไป โยกบอลว่าไงอาลังหมูทองขึ้นเร็วแล้วเจ้าขันว่าไงเจ้าขัน โดนตัดบอลได้บอลสองลุมหนึ่งครับตอนนี้บอลคืนหลังมา เบอร์เจ็ดคืนไปข้างหน้า ยังไม่ผ่าน อาลังหมูทองได้บอลจะเมสซี่น้อยนี่เมสซี่น้อยว่าไงเมสซี่น้อยนี่ เมสซี่น้อยยังอยู่ไหมโดนเบียดไปก่อน บอลยังคุกคิกแล้วก็ออกข้างไป อาลังหมูทองสะกิดบอลมาให้เจ้าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแทงบอลไปแล้วยิงโอ้ยเจ้าโอ๊ตประตูเหนียวจริงๆออกบอลมาที่เบอร์สามว่าไงเบอร์สามเบอร์สามได้บอลอยู่คืนหลังไป บอลขันเงินว่าไงเจ้าขันเงินสองหลุดไหมหลุดสองไหมไม่หลุดสามคนลุมเลยครับเจ้าขันเงินไปไม่เป็นบอลยังอยู่ที่เจ้าเมสซี่น้อยเมสซี่น้อยคืนมาที่เบอร์เจ็ดยิงยังติดอยู่ครับ เอาแล้วครับ หนองจานกุจีได้บอลได้บอลอยู่กระชากขึ้นไปทางกราบขวาลากขึ้นไปด้วยความเร็วสูงแล้วไหลไปเบอร์สิบเอ็ด สิบโอ้โห กระชอกเข้าประตูได้ยังไงครับโอ้ยสองประตูต่อศูนย์อาหลังหมูทอง วันนี้มาผิดแผนจริงๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
บอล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 
อ๋อครับเกมยังต่อเนื่องเวลายังอีกยาวนาน ยังมีเวลาครับหนองจานกุจีนี่มามืดจริงๆครับ เอาแล้วโยนไป หนองจานกุจี บังบอล บอลอยู่ คุกคิกอยู่ในด้านหลังบอลกระชากขึ้นไปข้างหน้าแล้วครับแทงบอลไปเข้ากลางบอลถ่ายเร็วไม่ติดเมสซี่น้อยว่าไงเมสซี่น้อยแทงไม่ผ่านเบอร์สามตัดบอลได้ บอลยังคุกคิกอยู่กรอบหน้าเจ้าขันเงินอุ้ยหลุด ยิงขึ้นไปข้างหน้าโอ้ยไม่มีเพื่อน กิ่งถ่ายดีๆนะอย่าให้กล้องสั่นนะมันจะตัดยาก บอลเป็นของอาลังหมูทอง ถ่ายเล่นสั้นเมสซี่น้อยเมสซี่น้อยส่งไปทางกาบซ้าย แทงบอลขึ้นไปทางกาบขวา อาลังหมูทองอยู่ที่เจ้าก้าวเจ้าก้าวส่งให้เมสซี่น้อยเมสซี่น้อยไปที่เจ้าก้าวเจ้าก้าวได้บอลแทงคืนหลัง มาที่เจ้าเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดโยกขึ้นไปโอ้ยบอลออกข้างไปก่อนบอลเป็นของหนองจานกุจิ เล่นสั้นคืนหลังไปโยกขึ้นไปข้างบนติดเมสซี่น้อยอืมบอลกระชอกห่างตัวไปนิดหนองจานกุจิได้บอลเบอร์สองโดนตัดบอลได้ ว่ายังไงครับกระชากขึ้นไปหนองจานกุจิอืมออกข้างไปซะก่อน อาลังหมูทองได้บอลคืนหลังไป แทงบอลขึ้นไปอาลังหมูทองว่าไง ดึงบอลหนึ่งอืมโดนสกัดออกข้างไปอีก ที่น้อยได้บอลคืนบอลแล้วก็กระชากขึ้นไปทางขวาแล้วก็แทงขึ้นมาเจ้าขันกันว่าไงล็อกหนึ่งจังหวะแล้วจิ้มโอ้ยยังครับยังติดบล็อกของกองหลังออกหลังไปได้เตะมุมโอ้ยเร็วจริงๆ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อาลังหมูทองยิง เจ้าโอ๊ตเซฟได้เจ้าโอ๊ตออกบอลเร็วไปที่เจ้าเบอร์สามเจ้าเบอร์สามนี่หนองจันใต้ครับจำชื่อไม่ได้
หยัง
อ๋อว่าไงอุ้ยบอลแรงไปเจ้าเมสซี่น้อยเอาบอลไว้ไม่อยู่ บอลเป็นของเจ้าเบอร์สามชื่ออะไรวะ เพื่อนบักโก้ไหม พีใช่ไหมโอ้เจ้าพีชื่อเดียวกับ pp เลย ชื่อเดียวกับ pp เลยครับ อาหลังหมูทองได้บอล อาหลังหมูทองแทงบอลไปทางกาบขวา เจ้าก้าวว่าไงเจ้าก้าวแทงบอลทะลุไปให้เจ้าขัน เจ้าขันว่าไงคืนหลังมาอยู่ที่เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดว่าไงแทงบอลขึ้นไปทางกาบขวา เมสซี่น้อยโดนตัดบอลได้เอาแล้วเจ้าพีว่าไงเจ้าพีเจ้าพีกระชากหลบแล้วก็ อุ้ยไม่ผ่านตัวรองครับมีซ้อนครับอาหลังหมูทองแย่งบอลได้ขึ้นไปทางกาบขวาแทงบอลมาให้เจ้าขันเจ้าขันยกแล้วก็แทงมาทางขวาแล้วก็ยิงยังติดเจ้าโอ๊ตโอ้ยยังเหนียวแน่นยังเหนียวแน่นครับเจ้าโอ๊ตยังไม่ปล่อยให้ประตู ยังไม่ปล่อยให้เกิดเป็นประตู ว่าไงเมสซี่น้อยแทงบอลมาทางกาบขวาอีกครั้งหนึ่งแทงบอลไปทางขวาเบอร์เจ็ดว่าไงยิงไกลติดโอ้ยฉาแลบได้เตะมุมหรือเปล่าครับได้เตะมุมครับ เป็นอาหลังหมูทองได้เตะมุม อาหลังหมูทองยิงยังติดเจ้าโอ๊ตอยู่โอ้ยเจ้าโอ๊ตนี่สงสัยไม่อาบน้ำมาเป็นเดือนเหนียวมากๆ เจ้าโอ๊ตยังไม่ปล่อยให้เป็นประตูครับ วางบอลนิ่งๆเลยนะครับต่อไปต่อไป อ๋ออาหลังหมูทองยิง เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสองไล่ขึ้นมาแล้ว เจ้าโอ๊ตดัวโดนทะลวงประตูแล้วครับตอนนี้ หนึ่งประตูต่อสอง มีการบอกว่ายิงเข้าให้ลูกละห้าบาทครับตอนนี้ เอาละครับ เอาแล้วว่าไงครับหนองจานกุดกียกขึ้นไปทางกาบซ้ายพักอกลง ถึงบอลหนึ่งจังหวะกระชากไม่ผ่านเมซี่น้อย กระชากเข้ากลางว่าไงครับเจ้าเก้าเจ้าเก้าแทงบอลไปทางขวาเมซี่น้อยทันไหมเมซี่น้อยไปมาแล้วก็โอ้ ยเจ้าขันเงินกระโดดแทงไม่ถูกบอล บอลออกเอาหัวพักหลังไปหน่อยหนึ่งบอลไหลเข้า ไหลเข้าเท้าของ อาลังหมูทองอาลังหมูทองได้บอลโยกไปทางขวาเจ้าเมซี่น้อยแทงบอลให้เจ้าขันเงินเจ้าขันเงินแทงไม่ผ่านหนองจานกุดกีหนองจานกุดกีได้บอลยังไม่ยอมปล่อยให้ออกหนองจานกุดกีกระชากขึ้นไปแล้วก็ออกไหมยังไม่ออกออกหรือยัง มองไม่เห็นว่าฝั่งนู้นเอาบอลยังไม่ออกก็ยังต่อเนื่องต่อไปอ้าวบอลไหลมาที่เจ้าขันเงินขันเงินผ่านไหมแทงอุ้ยเตะติดบล็อกออกหลังไป ยังคุกคิกอยู่ว่าไงยิง ไหลอยู่เจ้าโอ๊ตโอ้โหหลุมเอาบอลไว้ได้ เอาละครับยิงติดบล็อกครับ กุจีได้เปิดเกมก่อนเลยอาหลังหมูทองได้บอลครับของบอลอยู่ในด้านหลัง เล่นบอลแทงบอลกันแล้วครับ เล่นต่อบอลกันแล้วตอนนี้อาหลังหมูทองว่าไงเมซี่น้อยกระชากขึ้นไป เมซี่น้อยโดนเบียดมาได้ก่อน ตัวใหญ่กว่าครับเบอร์สิบเอ็ด ยังไงบอลเล่นคุกอยู่หน้าประตู โอ้ยยังโอ้โหทักษะดีเหลือเกิน เบอร์สองว่าไงเบอร์สองโยกไป อืมบอลออกข้างไป อ้าวหลุดแล้วแล้วก็ยิงยังติดโอ้ยเจ้าโอ๊ตยังเหนียวเจ้าโอ๊ตยังเหนียวอยู่ครับหนองจานกุจีว่าไงบอลอยู่ที่เจ้าพีเจ้าพีเล่นหนึ่งสองอืมเจ้าพีได้บอล จานกุจีได้บอลเล่นสั้นบอลอยู่ที่เจ้าพีเจ้าพีว่าไงกระชาก โอ้ยบอลติดบล็อกกันครับ อ๋อหนองจานกุจียิงไกล โอ้ยยังติดเมสซี่ เอาละครับอาหลังหมูทอง ได้บอลไปยังติดหนองจานกุจีหนองจานกุจีหลุดแล้วแล้วก็ยิงติดบล็อกโอ้ยออกหลังได้เตะมุม มาโอ้ยหัวบอลผิด คือหลังไปเอาบอลกระชากหลบแล้วเจ้าขันเงินโอ้ยบอลเล่นเร็วครับ เจ้าโอ๊ตโอ้ยออกมาตัดบอลได้ทัน บอลไหลเข้ามือผู้รักษาประตูของอาลังมูทองออกบอลเร็วครับบอลอยู่ที่เจ้าขันเงินเจ้าขันเงินโยกแล้วเจ้าขันเงินกด โอ้ย super save ครับเราเห็นกวินบินเดี่ยวแล้วครับตอนนี้ลูกนี้สูสีจริงๆยิงอ้าว go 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 สองประตูต่อสองเจ้าเก้าไขว้หลบสวยจริงๆตอกส้นเข้าโอ้ยลูกนี้เป็นช็อตเด็ดจริงๆครับ อย่างสวยงามหมาคู่นี้นะครับ จะมีโอกาสไปดวลจุดโทษกันหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันเลย อาเกมเดินต่อครับ เวลายังเหลืออีกเยอะหนองจานกุดกี่ยกบอลขึ้นไป บอลปั๊มกันอยู่กลางสนาม อาหลังหมูทองสกัดบอลออกไปเป็นกุดกีได้เล่น คู่นี้ยังมองไม่ออกนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบชิงตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสอง บอลไปแล้วบอลออกหลังไป ทองว่าไงจะเจาะยังไงได้หลังหมูทองโดนเบียดบอลเข้าหลังแล้วก็ส่งไกลไปเลยตัดออกข้างสนามไปบอลเป็นของอาลังหมูทอง อาลังหมูทองได้บอลยกติด หนองจานกุจีได้บอล ของบอลยกกระดกไม้เจ้าพีไม่ผ่านเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดว่าไงยกแล้วก็ยิง เอ้ยโอนาน่ากระโดดบินอีกแล้วบอลยังเอาจิ้มบันออกหลังไปเป็น อาลังหมูทองได้เตะมุม ยิงเมสซี่น้อยยิงติดครับอาลังหมูทองว่าไง อ้าวกุจีว่าไงกุจีว่าไง กุจีว่าไงลูกได้เปรียบกุจีว่าไงเจ้าพีว่าไงโอ้โหสองต่อหนึ่งเจ้าพีไหวไหมสองต่อหนึ่งครับมาลุมมาตุ้มลูกได้เปรียบอยู่ เอาตัดมาเป็นอาลังหมูทองตัดบอลได้แทงบอลขึ้นไปแล้วก็เจ้าโอ๊ตปล่อยออกหลังไปโอ้ยเอาเอาแล้วครับ ยิงเจ้าโอ๊ตเตะติดมุม แล้วก็ยิง โก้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  จุดโทษเข้าไป